ครับ สวัสดีครับผม ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม
มาแล้ว มาหากิน
ครับผม วันนี้นะครับผม น้องทองคูณนะครับผม ก็มาหาหนูพันล้านนะครับผม
อะไรมา
จะพากันออกเดินเล่นออกกำลังกายด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเข้าป่าหญ้าหม่องนี้เลยก็ได้ติ๊ก นี่เข้าหม่องนี้กัน
มา
ไปด้วยกันนะครับผม
ตามมา ตาม
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ให้ผู้สาวย่างก่อนก็ได้ เอามา
เอาผู้สาวย่างก่อนก็ได้
อาจารย์ไม่พูด เออ เก็บออกมา
นี่เขานี่แม่ลงไปกินป่าหญ้าไหม เข้าใจบ่มา
เจ้าว่าอย่าให้ลุงพลัง
เอาลงไปเลย วันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้หนูพันล้านนะครับผม เป็นไกด์นะครับผม นำเที่ยวป่านะครับผม ก็ตอนนี้ให้น้องกินหญ้าก่อนนะครับผม ให้น้องๆนะครับ กินหญ้าก่อนนะครับผม กินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินท่องเที่ยวป่านะครับ แล้วก็พันล้านจะเป็นไกด์นะครับผม พาชมป่านะครับผม เอาเลย สวยงาม เอาเลยน้องคูณ เอาเลย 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 ตามบายเลย ตามบายเลย หญ้าหวาน หญ้าหวาน คูณคือบ่กิน อยากอายผู้สาวติ
เขินแล้ว
เขินผู้สาวติ ผู้สาวบ่ฮู้แล้ว ผู้สาวบ่ได้เขินนั่นแล้ว ผู้สาวเอาอย่างเดียวเลย อาย อายสาว แอะ ควาญน้อยคือจะบ่มาดูแลช้างนี่ลูก ครับผม นี่ครับ น้องไททันนะครับผม ก็มาดูแลหนูพันล้านนะครับผม ครับผมก็อยู่ในการปกครองของผู้ใหญ่อยู่นะครับผม เป็นหยัง คูณบ่ค่อย คือจะบ่ค่อยกิน อยากอายบ่ อ่ะ คันบ่กินสิพาไปเที่ยวป่า เดี๋ยวจะพาชมพื้นที่รอบๆ
ไปเลยท่านผู้นำ
อ่ะ เอาเลย เป็นไกด์เลย หนูพันล้าน
ผู้นำครับ ไปเลยครับ
อ่ะ มาเลย มาเลยครับผม มาเลยครับ เกาหู เกาหู ไม่ใช่การทารุณนะครับผม คือว่าเกี่ยวแค่ให้เขารู้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้หนูต้องเป็นไกด์นะครับผม พาผู้บ่าวออกเดินป่านะ เพราะว่าหนูชำนาญป่า อ่ะ ฝั่งนี้เลย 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 อ่ะ ผู้บ่าวตามมาเลย ผู้บ่าว บ่าวทองคูณตามมาเลย โอ้โห จูงตัวเองเป็นเรื่อยๆ บ่ โอ้โห เก่งแล้ว ควาญน้อย ให้ปล่อยหูพันล้านมั้ย ให้พันล้านจูงตัวเองเองมั้ย เออ ใส่ บางคน แนมบ่เห็นบางหนึ่ง บางคน เดี๋ยวต้องเดินเข้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะทะลุตรงนี้เนาะ อ่ะ มาเลยครับ มาเลยครับ เด็กๆ มาเลยครับผม มาเลย มาเลย ฟังลาดชันเด้อ ระวังเบรกแตกเด้อ
ใจเย็น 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 โอ้ย
เออ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เข้าฝั่งนี้ก็ได้ เข้าฝั่งนี้ก็ได้
เคยมาป่าบ่นี้บ่พันล้าน
ยัง พันล้านยังบ่ทันเคยมา
แม่น มันเคยมา
พันล้าน เอ๊ะ เนาะ ฟ้าวไปไสอยู่
นะ พาผู้บ่าวเข้าป่าเลย
ไก่จะได้จะย่างไวแท้ไก่ ลูกทัวร์ย่างนำบ่กัดบ่ทัน อ๋อ เฮ้ย บ่ได้ บ่แม่น บ่แม่น ต้องทางพี้ ออกไปไหม
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน น้ำ มาพี่ ถอยมา
มาพันล้าน มาเร็ว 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 มาเร็ว
เดี๋ยว อย่าเพิ่งถอด
ให้ไก่ออกก่อน
อ้าว ไปที่ละ
เร็วๆ ไก่ เร็วๆ ไก่ ไก่ทัวร์นี่จะได้พาลูกทัวร์หลงทางเอาได้นี่
มันลืมเขา
ไก่ลืม เบน
รถไฟ คือบ่ตามไก่ ย่างแสกกับ
เฮ้ย ไก่ ไม่ย่างไปอุ้มเล็กแมว
ตามไก่ไปเลย เอาไปเลยไก่ ไก่ออกก่อน อ่ะ
ตามไป ตามท่อน
ตามไปเลย ตามไปเลย ตามไกด์ไปเลย วันนี้นะครับผม หลวงพันล้านนะครับผม จะพาลูกทัวร์ไปหลงป่าที่ไหน ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม เพราะว่ารู้สึกแล้วว่าน่าจะหลงแน่ๆ ครับผม อ่ะ เข้าไปครับผม เข้าไป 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 เออ น้องกิน บ่เป็นหยัง คันไปกินหญ้าเพ็กหญ้านี่กินเลย ของน้ำปลากินเลย เอาเลย
เออ
บุกนะครับผม สายบุกครับผม ครับผม เส้นทาง นี่ครับ ไก่ก็พาลูกทัวร์นะครับผม กินไม้กินเครือในป่านะครับผม นี่ครับผม น่ารักมากเลยนะครับผมนะครับ พาเที่ยวป่าเลยนะครับผม ไก่พันล้านครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้วไก่ เอิ้นลูกทัวร์นำเด้อไก่
เฮ้ย ดีกว่า ดีกว่า
ไก่เอ้ย เอิ้นลูกทัวร์นำแน่ไก่ <laughs> ลูกทัวร์ตามไกด์ไม่ทันครับผม อ๋อ พาไปดู พาไปเล่นดิน โพนดิน เขาบอกว่ามีโพนดินอยู่ตรงนี้
พาเบิ่งต้นไม้
อ๋อ อ่ะ ลูกทัวร์ก็ชมไปด้วย อ่ะ อ๋อ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ อ๋อ
แล้วก็มาพาเบิ่งเวลาถู พาเบิ่งเวลาอันนี้
อ๋อ พามาเล่น เออ ถูไม้ก็อ่ะ ครับผม นะครับ ภาพน่ารักเลยนะครับผม
เขากำลังจะจีบกัน
แม่นสิหลงมักลูกทัวร์แล้วบ่ไก่
นี่
ไก่นี่บ่ได้อาบน้ำได้ไก่นี่ หลงมักลูกทัวร์แล้ว แน่ นี่ครับ น่ารักมากเลยครับผม ครับผม ก็จะให้น้องๆ เล่นกันไปเรื่อยๆ นะครับผม วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องๆ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ